โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมกลับเข้าสู่ Unite Fen N Channel นะครับกับผมเฟนนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เป็นแนวทางการจัด deck ของ Neos Deck นะครับ โอเคครับ ก็ได้เห็นในส่วนของ Intro ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิด replay ให้ดูอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับปะนะครับ เรามาดูกันว่าใน deck ใส่อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Neos นะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้เราใส่แค่ 2 ใบพอนะ ครั้งที่แล้วเราจัดใส่ 3 ใบเลยนะครับ รู้สึกมันจะรกไปนะครับ ใส่ 2 ใบก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการวนกลับเข้า deck ได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก No Space นะครับผมครบ 6 คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aqua Dolphin นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Air Hummingbird ครับ Grand Mo Glowmos นะครับ Black Panther แล้วก็ Flare Scarab นะครับ ครบ 6 คนเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Ash Blossom ครับ ก็ขัดได้ 3 อย่างนะสำหรับตัวนี้ก็ถ้ามี 3 ใบเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดหาการ์ดเพิ่มนะครับ จริง ๆ อันนี้ก็จะเป็นแค่แบบแนวทางเฉยๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ deck เต็มจริงๆเนาะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Clipper of Dragon Magic นะครับ ใบนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ย deck จะเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับ มีความสามารถที่ถ้ามันอัญเชิญออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทิ้งบนมือ1ใบนะครับ แล้วก็สามารถ search การ์ดที่เกี่ยวกับฟิวชั่นใน deck ขึ้นมือได้1ใบนะครับ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะ แสดงนะครับผม monster fusion ใน Extra Deck ให้ฝ่ายตรงข้ามดูครับ แล้วเราก็สามารถที่จะอัญเชิญในส่วนของวัตถุดิบจากสุสานออกมาได้เป็นกรณีพิเศษนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบอื่นได้เลยนะครับ แบบพิเศษเนี่ยยกเว้น monster fusion นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพระเอกอีกคนหนึ่งใน deck เราเลยนะครับ แต่ว่าเธอเป็นผู้หญิงอะนะ <laughs> นะครับกับNeo Space Connector นะครับ3ใบเลยนะครับ ใบนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็จะมี Rainbow Dragon 1ใบเอามาเป็นวัตถุดิบเฉยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดสามัญประจำ deck ต่างๆนะครับ ตามมาด้วยConvert Contact การ์ดจั่วครับผม Miracle Contact นะครับผมเวอร์ชันนี้ใส่แค่ 2 ใบนะครับผมก็เพียงพอต่อการเล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Neos Fusion 3 แล้วก็เป็น Lightning Storm นะครับผมอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ยัด 3 ใบไปเลยนะ แล้วก็จะมี Favorite 2 Neo Space 1 นะครับ แล้วก็จะมี Next 2 ใบนะครับ ที่เหลือก็เป็นการ์ดสามัญประจำ deck ตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพวก ร่างต่างๆของ Neos นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี God Neos ที่คงไม่ได้ลงนะครับ ส่วน Nebula Neos เนี่ยเปิดไม่เจอนะครับผม แล้วยังไม่ได้แลกมานะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ การ์ดลิงก์นะครับผม คลิปล่าสุดเนี่ย คลิปตอนนู้นเนี่ยมีคนถามว่าเออพี่ครับ ถ้าจะใส่ลิงก์เนี่ยใส่อะไรได้บ้างก็แนะนำเป็นลิงก์อนาคอนดาก็ได้ครับ โคตรเก่งนะครับผมเหมาะกับ deck นี้มากๆเลยทำไมครั้งที่แล้วเราถึงไม่ใส่ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าการเล่นลิงก์อนาคอนดาง่ายๆทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ว่าแล้วก็ ต้องนะครับผมไปดู replay กันก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราตัดมาที่ replay แล้วนะครับ เราจะมาอธิบายกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้นะครับ โอเค ไปกันไวนิดนึงนะครับ มาถึงจั่วก่อนนะครับผมทิ้ง Flare Scarab กับแกลนโมนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเออเวลาผมเล่นนะถ้าสังเกตนะทำไมผมชอบทิ้งไม่ Flare Scarab ก็แกลนโมนะครับคือผม เอาไว้เผื่อใช้งานในส่วนของ Miracle Contact นะครับผมชอบแกลนเนออสนะครับไอตัวที่มันใช้ Flare Scarab เนออสแล้วก็แกลนโมอ่ะตัวนั้นผมชอบมากนะครับผมมันชื่ออะไรวะ แมกมาเนออสเออพูดผิดนะครับขออภัยมันชื่อแมกมาเนออสผมชอบนะผมก็เลยชอบทิ้งไอ้พวกนี้ไปนะเผื่อเราได้ฟิวชั่นมันนะครับ แล้วก็ search ครับผมใช้การ์ดเวทมนต์ครับเอา Connector ขึ้นมาครับผมแล้วก็ ลงเป็น Connector ครับเอฟเฟกทำงานครับเราก็สามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษครับผมเลือกเป็น Hummingbird นะเพราะว่าผมจะเพิ่ม Life Point นะครับผมเริ่มคนแรกเนอะนี้ ก็โอเคครับแล้วก็ทำการลิงก์นะครับผม ลิงก์2นะครับก็เป็น Link Anaconda นะครับผมเป็น Predator Plant นะเอฟเฟกทำงานครับจ่าย life 2,000 ก็สามารถที่จะใช้งานการ์ด Neos Fusion ได้นะครับ คือสังเกตได้ว่าผมเนี่ยใช้ Hummingbird เพราะว่าผมต้องการเพิ่ม life ก่อนก่อนที่จะไปเสีย life นะครับ life มันก็เลยมี 8,500 นะครับ โอเคเราก็เรียก Brave ออกมานะครับหมอบการ์ดไว้นะครับ แล้วก็ผ่าน turn ไปนะครับ มาดูฝั่งนู้นว่ามายังไงนะครับผมมายังไง Lightning Vortex <laughs> ขออภัยครับผม Thunderbolt นี่หว่าไม่ใช่ Lightning Vortex เนาะ Remove Neos Fusion แทนการถูกทำลายได้นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของ Next นะครับ Next เนี่ยผมแนะนำนะอย่าเพิ่งรีบเปิดนะครับ หรือว่าอย่าเพิ่งรีบใช้ ถ้าสมมติเราเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรเงี้ย Next เนี่ยมันเป็นการ์ดที่สามารถใช้จากบนมือได้ ถ้าเรา field โล่งเนาะนะครับ มันจะเรียกพวก Neos หรือว่า Neo Space ออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูจังหวะใช้ดีๆนิดนึงนะครับ อันนี้มันเป็นช่วงท้าย turn ของเขาแล้วนะ ผมก็เลยเลือกใช้นะครับ แล้วก็เรียก Neos นะครับผม เรียก Granmo นะครับ แล้วก็เรียกในส่วนของ Flare Scarab นะครับ แล้วก็เรียกในส่วนของ Hummingbird ออกมานะครับ เต็ม field ไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วเข้า turn เราจั่วนะครับ ได้ Neos Fusion มาใช้งานฟิวชั่นครับผม คือการอัญเชิญพวกร่างต่างๆของ Neos เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดฟิวชั่นครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Cosmo Neos นะครับ ตัว Cosmo เนี่ยถือว่าเป็นผมว่ามันเก่งที่สุดแล้วนะในร่างของ Neos หมายถึงว่าในอันนี้นะ คือมันฟิวชั่นด้วย Neos แล้วก็3 Neo Space นะครับผม monster เนาะเอฟเฟกก็คือถ้ามันอัญเชิญออกมา turn นั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้อะไรได้เลยนะครับ แบบการ์ดก็เอฟเฟกไม่ทำงานนะครับผมประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผมจะปิดเกมแล้วไง ผมก็เลยเลือกลงตัวนี้มานะครับผม แล้วก็ตามด้วย Connector ครับผม เปิด Living Dead นะครับ คือบอกก่อนนะว่า Link Anaconda ท่านผู้ชม Link Anaconda เนี่ยมัน limit 1นะครับ แต่ว่าเราใช้ Living Dead เรียกได้ไง <laughs> นะครับเออ limit ก็ limit ไปนะ เรามี Living Dead นะครับ โอเคครับ ก็เสียงเรียกหาจาก Living Dead ไปนะครับ อัญเชิญ Link Anaconda เข้ามานะครับ แล้วก็จะจ่ายอีกนะครับผม แต่ตอนนี้เรา chain ไง แล้วก็เลยใช้เอฟเฟกของ Connector เรียก Hummingbird มานะครับผม Hummingbird เสร็จปุ๊บเพิ่ม Life นะครับผม เพิ่ม life เสร็จปุ๊บจ่ายนะครับ เท่ากับว่าเราไม่เจ็บตัวมาก เพราะเราเพิ่ม life ไปก่อนแล้วเนาะนะครับ ก็เป็น combo กันไปนะครับ เอา Rainbow Neos ออกมานะครับผม แล้วก็เราลง Cosmo ไปแล้วนะครับ turn นี้เหมือนเราชนะ 100%แล้วนะ Cosmo เนี่ยใส่ใบเดียวก็พอครับ แล้วก็เล่นในจังหวะที่แบบรู้สึกว่าเออเนี่ย อันนี้คือจังหวะปิดเกมของเราแล้วแบบเราชนะแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ตีไปนะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะ เพราะว่ายังไงก็แบบเนี่ยเต็มเต็มบอร์ดของเราแล้ว <laughs> นะครับผมแล้วเราก็เหลือตัวตีอยู่แล้วก็ตีซ้ำเข้าไปเอา Cosmo ยัดก็จบไปนะครับผมก็เล่นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Neos นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออภัยด้วยที่ไม่มีการเล่นสดนะครับ เนื่องจากติดปัญหาเรื่องพื้นที่โทรศัพท์จะเต็มครับ ผมเล่นในโทรศัพท์มือถือนะแล้วตอนนี้มันจะเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปในส่วนที่เราทำไว้อัดไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปิดกาชาเร็วๆนี้แหละเพราะตอนนี้จะมี10,000เพชรแล้วนะครับเออเพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะก็สะสมเพชรอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยเปย์ deck เปย์การ์ดเปย์แพ็คอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆนะครับไว้เจอ part หน้าสำหรับ part นี้ก็พูดอะไรวะ <laughs> สวัสดีครับ